หมอบอกว่ามะเร็งลุกลามอีกแล้ว ทำไมมันไม่หายทำไมเราสู้ไม่ได้ อายุแค่นี้อยู่เลย ขอใช้ชีวิตก่อนได้ไหม ตอนนี้เราลามไปใจแล้วนะทุกคน เราจะสู้ แม้กายจะไม่ไหว แต่เราจะสู้ จนใจเราไม่ไหวไปข้างหนึ่งเลย สัญญา
เริ่มต้นเลยคือคิดว่าตัวเองเป็นสะเก็ดเงินมาตลอดค่ะ แล้วก็รักษามาเป็นระยะเวลานาน แล้วมาสังเกตตัวเองว่ามันมีก้อนหรือว่า ผิวหนังเราทำไมหายช้า ก็เลยขอหมอเอาชิ้นเนื้อค่ะ หรือว่า ไอ้ก้อนข้างหลังเนี่ยไปตรวจ ก็เลยพบว่าเป็นมะเร็งค่ะ หมอได้บอกค่ะ เพราะว่าหนูมันลามไปที่ไตเนาะ ไม่ได้โฟกัสค่ะ เพราะว่าอยากจะทำ ทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นพอค่ะ ทำไมถึงออกคลิปบอกลาเหรอคะ ก็เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาได้บอกทุกคนไหม ก็เลยอยากจะบอกในวันที่เรายังมีแรงพูด ยังมีแรงที่จะ ได้พูดได้อัดค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายเหรอคะ อยากจะบอกอะไร ก็คงบอกว่าให้ทุกคนรักตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆค่ะ เพราะเวลามันเดินไปเรื่อยๆ เราไม่รู้เลยว่าเราจะมีชีวิตได้ถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักคนรอบข้าง โอบกอดคนรอบข้างไว้เยอะๆค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายจริงๆ ก็คงไม่เสียดายค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราได้ทำมันเต็มที่แล้ว และก็ทำทุกวันให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
เราจะสู้ แม้กายจะไม่ไหว แต่เราจะสู้ จนใจเราไม่ไหวไปข้างหนึ่งเลย สัญญา
อัตราการเป็นมะเร็งนะครับ เอาปีไหนดีครับ นี่ก็น่าจะเป็น อันล่าสุดเนาะ อัตราการเป็นมะเร็งนะครับคนไทยเนี่ย เป็นมะเร็งวันละ381คน นะครับ อันนี้รายใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเสียชีวิตเนี่ย ทุกวันจะมีคนเสียชีวิตด้วยมะเร็ง230คนทุกวันนะครับ จะบอกงี้ว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย บางครั้ง คนเป็นเยอะนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่ามีการที่ปกปิดหรือว่าไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ มันก็เลยทำให้มะเร็งเนี่ยมองว่าเป็นโรคไกลตัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งเนี่ย มันใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ ทุกวันนี้ข่าวออกมาเนี่ย ผมว่าออกมาด้วยโรคการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเยอะ นะครับ อันนี้ยังไม่รวมกับ โรคอื่นๆอีกนะ โรคอื่นๆอีก ความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งนะครับ มันลดได้ก็จริงอะครับแต่ว่า มันก็ยังไม่หลุดพ้นจากการที่เราจะเป็น ซะทีเดียวเนาะ บางครั้งมันขึ้นอยู่กับภาวะหลายๆอย่างนะครับการกิน แล้วการ อักเสบของกล้ามเนื้อบางอย่างหรือว่าระบบภายใน มันจะเป็นอะนะครับคนไทยเป็นกันเยอะนะครับเดินมา4คนนะ มีเป็นมะเร็ง1คนนะครับ ถ้าตามค่าเฉลี่ยนะ ครับ แล้วคนเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นทุกๆวันด้วย นะครับ เราก็ไม่รู้เนาะว่า วันนั้นจะเป็นเราไหมนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ นะครับ ป้องกันนะครับป้องกันทุกอย่าง นะครับ คนหนึ่งคนเป็นมะเร็งนะครับมีแต่ค่าใช้จ่ายนะ รายได้อาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม นะครับ มีแต่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น นะครับงานก็ต้องหยุดทำ นะครับค่ารถค่า ค่ารถในการไปหาหมอก็ต้องมี ค่ากินอยู่นะครับค่าคนดูแลนะครับ ภาวะพวกนี้ครับ ถามว่าถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมไว้นะครับ ไม่ได้วางแผนไว้อย่างดี ก็ อาจจะ ทำให้คนข้างหลังเนี่ย อาจจะ ไปดึงเงินของคนข้างหลังนะครับมาได้เลยนะครับ นี่ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ การวางแผนชีวิตนะครับก็ดีการวางแผนการเงินก็ดีนะครับ อยากให้ทุกคนเริ่ม ตระหนักนะครับถึงการวางแผนการเงิน นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ